เด็กๆย่องๆไปดูนะมีใครอยู่ในตู้ไหมอะ ไหนครับ อ้าวก็ไม่มีใครนะแล้วเมื่อกี้มือใครล่ะครับ ทำไมไม่มีคนน่ะ น้องอาเธอร์เห็นเหมือนป้าไหมมีมือคนยื่นขนม ใช่ไหมครับ มีนะ น้องอาเธอร์เขาเตรียมปืนมาเนี่ยจะยิงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
ซีโน่ เรโอมาแล้วค่ะ
ซีโน่ครับ ซีโน่รู้ยังว่าตอนนี้มีร้านเซเว่นมาเปิดที่หน้าบ้านเรานะ
จริงเหรอ
ใช่เป็นเซเว่นใหม่ด้วยนะ
พาไปดูหน่อยสิ
น้องซีโน่หิวขนมยัง
หิวแล้ว
ลองไปขอตังค์คุณแม่ดูซิว่าคุณแม่จะให้เงินไปซื้อขนมไหมอะบอกว่ามีร้านเปิดใหม่อยู่หน้าบ้าน
โอ้ ไปหยอดเลยไปหยอดตู้เซเว่นของ
ไหนโอ้ทำไมคุณแม่ให้เงินมาเยอะจังอะครับน้องอาเธอร์คุณแม่ให้เงินมาเยอะเลยครับเดี๋ยวเราไปเซเว่นกันไหมครับ ฮะอะไรนะคันนะ ทำไมอะยุงกัดเหรอครับไปเดี๋ยวพาน้องอาเธอร์ไปกินขนมกันครับ โอ้พี่ชิโน่เห็นไหมล่ะหน้าบ้านเรามีตู้เซเว่นมาใหม่นะหยอดขนมอ่ะพี่ชิโน่หยอดเป็นหรือเปล่าน้องอาเธอร์หยอดเป็นไหมครับตู้เนี้ย หยอดเป็น มาทำตาม
เดี๋ยวเราจะซื้ออะไร
ซื้ออะไรก็ได้มีทุกอย่างเลยนะตู้เนี้ย
ขอไม่ใช่
เดี๋ยวน้องอาเธอร์สอนครับ
อ๋อ
นี่หยอดแบบนี้
เอาอะไรดีคะ ขนมป๊อกกี้
เอ้า ทำไมตู้เซเว่นมีเสียงคนพูดด้วยนะตู้นี้เขาใช้ระบบเสียง
เมื่อกี้เหมือนได้ยินคำว่าแบบ
พี่ชิโน่หยอดเงินเลยครับ พี่ชิโน่อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้ป๊อกกี้
ป๊อกกี้
ไม่ออกมา
พี่ชิโน่สั่งอะไรครับ
สั่งป๊อกกี้
ป๊อกกี้ขอป๊อกกี้หน่อยครับ
สีอะไร
สีอะไรอ่ะ
สีเขียว
ตู้เซเว่นเขาถามว่าสีอะไรครับ
นี่อันนี้น่าจะเป็นรสแรก
ฮะ อันนี้เหรอซองป๊อกกี้ไปไหนอะครับกล่องป๊อกกี้อะ
จริงด้วยหายไปไหน
อ้าว
อาเธอ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาหยอดอีกชิ้นหนึ่งไหมว่าจะออกมาตรงปกไหมครับ
เอาอะไร อย่าเพิ่งอาเธอเอาอะไรล่ะด้วย
น้องอาเธอร์อยากได้อะไรครับ อยากได้ขนมกระดาษใช่ไหมครับ
ไม่มี
เมื่อกี้ตู้เซเว่นเขาบอกว่าไม่มีขนมกระดาษอะครับน้องอาเธอร์น้องอาเธอร์อยากได้อย่างอื่นไหม
เอาขนมเลย
อยากได้ขนมเล
ขนมเลย
สีอะไรดีครับ
เอาสีเขียวไหม
สีเขียวหยอดเงินก่อนนะ ดูซิว่าเราจะได้สีเขียวไหมครับ น้องอาเธอร์เตรียมตัวรับขนมครับ น้องอาเธอร์สรุปไปแล้วพี่ชิโน่รับแทนเอ้า พี่ซิโน่เห็นเหมือนปลาไหม ทำไมมีมือคนน่ะ
ไม่รู้ ใช่
เอ๊ะตู้เซเว่นแปลกๆนะตู้เนี้ย เราลองไปดูข้างหลังตู้ไหม มีใครอยู่ในตู้เซเว่นไหม
เอ้า
โอเคไหมครับไปเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เด็กๆย่องๆไปดูนะมีใครอยู่ในตู้ไหมอะ ไหนครับ อ้าวก็ไม่มีใครนะแล้วเมื่อกี้มือใครล่ะครับ ทำไมไม่มีคนน่ะ น้องอาเธอร์เห็นเหมือนป้าไหมมีมือคนยื่นขนม ใช่ไหมครับ มีนะ น้องอาเธอร์เขาเตรียมปืนมาเนี่ยจะยิงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
ว่าเขาออกไปแล้วเราลองมาดูข้างในแล้วให้อาเธอร์ไป ซื้อขนมแล้วพอกลับมาปุ๊บ
แล้วไงต่อเหรอ ได้เดี๋ยวเรามาวางแผนจับโจรกันครับ เดี๋ยวจะให้พี่ซิโน่แอบอยู่ข้างในนะ ไปเดี๋ยวเราวางแผนน้องอาเธอร์เดี๋ยวเราวางแผนจับโจรกันนะต้องมีใครอยู่ในตู้เซเว่นแน่เลย เดี๋ยวเราไปแกล้งซื้อขนมข้างนอกกันนะครับไปเดี๋ยวน้องอาเธอร์เดี๋ยวเราวางแผนไปซื้อ ขนมที่ตู้เซเว่นใหม่นะครับ เราต้องจับโจรให้ได้นะว่ามีใครอยู่ในตู้หรือเปล่านะ
เงินโดนแล้ว
ไม่เป็นไร
เงินโดนแล้ว
เอาเงินหล่นโอ้โหรีบเก็บเลยนะเดี๋ยวโจรมาครับ
แต่จะมีคนมาซื้อขนมแล้วเรารีบไปดีกว่าเราจะไปเอาตังค์ ออกมา
น้องอาเธอร์เดี๋ยวเรามาปลอมตัวจับโจรกันไหม ได้เอามาเลยครับน้องอาเธอร์เดี๋ยวพาพี่เอเลี่ยนเขาไปซื้อขนมกับเราไหมครับพี่เอเลี่ยนเดี๋ยวเราไปซื้อขนมที่ตู้เซเว่นกันนะครับพี่เอเลี่ยนหยอดเงินเลยครับพี่เอเลี่ยนมีเงินไหมอ่ะพี่เอเลี่ยนป้าเอ๋ให้นะหยอดนี่นะนี่เลยหยอดตรงนี้เลย หยอดเลยครับ พี่เอเลี่ยนอยากกินขนมอะไรครับ
โอริโอครับ
อยากกินโอริโอมีโอริโอไหมเอ่ย มีไหมนะอุ้ยออกมาแล้วนี่พี่เอเลี่ยนออกมาแล้วนะครับมีโอริโอด้วยเอ้าแต่ทำไมเหมือนมีมือคนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆอีกแล้วว่ากี้น้องอาเธอร์เห็นมีมือคนออกมาไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูในตู้เซเว่นกันไหมครับว่ามีใครอยู่ไปเราเอาปืนไปด้วยนะไปน้องอาเธอร์พาไปเลยครับ เอ้าพี่หมีมาด้วยเหรอ ไปเดี๋ยวเราพาพี่หมีไปด้วยนะ ต้องมีใครอยู่ในตู้เซเว่นแน่เลย
ป่า
ฮะปลาด้วยเหรอไหนปลาครับ โอ้มีปลาเนาะอาเธอร์เลี้ยงปลาด้วยนะ
เว็บป่าดูเว็บ
ครับปลาลูกเดฟอ๋อ น้องอาเธอร์พาไปดูในตู้เซเว่นได้ไหมครับ
ปลาตัวเล็ก
ไป มาแล้วน้องอาเธอร์จะจับผู้ร้ายแล้วเอ้าทำไมอุ้ยมีโจรจริงๆด้วยอ่ะสองคนนะ โอ้โหยิงเลยครับน้องอาเธอร์ยิงเลยโอ้โห โอ้ยโจรจะหนีแล้วโจรจะหนีแล้วอุ้ยเอาเงินไปแล้วโจรเนี่ยโอ้โห ไหนดูสิโอ้โหโจรเอาเงินไปเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โหวิ่งกันไปแล้ววิ่งหนีแล้ว มาเร็วเร็วน้องอาเธอร์จับให้ได้นะ ฮะ โอ้โห วิ่งไล่จับโจรใหญ่เลยน้องอาเธอร์ตอนเนี้ย
ทางแน่
โอ้โห พังหมดเลยอะตู้เซเว่นขนมกระจัดกระจายเต็มเลยอะ
ได้เวลาซ่อม
โอ้โหน้องอาเธอร์ทำไงดีอะครับอย่างเงี้ยอ้าวน้องอาเธอร์เป็นลมเลยคราวเนี้ย โอ้ตู้เซเว่นพังน้องอาเธอร์เป็นลมเลยน้องอาเธอร์พาโจรไปเข้าห้องขังด้วย
จับไม่ได้หรอก
ห้องขังอยู่ไหนครับน้องอาเธอร์
นี่อ่ะ
เอาพี่เอเลี่ยนเขาจับโจรได้แล้วนะ จับเลยครับ น้องอาเธอร์จับโจรได้แล้วนะ จับเข้าคุกเลย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ช่วยด้วย
โอ้นี่แหละผลของการทำผิดนะครับน้องๆ ถ้าใครทำผิดก็จะต้องโดนจับติดคุกแบบนี้นะครับเห็นไหมพี่เอเลี่ยนเขาก็ มาเยี่ยมเห็นไหมพี่เอเลี่ยนคนทำผิดก็จะติดคุกแบบนี้นะครับอย่าทำผิดกันนะครับเด็กๆเพื่อนๆครับคลิปนี้เป็นแค่ละครสั้นของน้องๆนะครับ
ทำผิด จะโดนติดคุก
ใช่ครับอ้าวน้องอาเธอร์ก็ติดด้วยเหรอโอ้โหติดกันหมดทุกคนเลยอะ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอยูทูบด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับเพื่อนๆอย่าทำผิดกันนะไม่งั้นน้องอาเธอร์จะไปจับถึงบ้านเลยนะครับ
ย
บ๊ายบายครับ โอ้ยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับ เจ็บไหมไม่เจ็บนะ ซุปเปอร์ฮีโร่